การก้าวเท้ามีกี่แบบกันนะ แล้วจะก้าวยังไงให้มันพอดีกับร่างกายของเราล่ะ ตอบคำถามแรกก่อนเลยกันแล้วกัน การก้าวเท้าในรูปแบบของนาฏศิลป์ไทย ก็คือการเคลื่อนตัวไปในทิศทางต่างๆ ด้วยวิธีการของนาฏศิลป์จ้า มีอยู่ด้วยกัน 2 แบบ นั่นก็คือการก้าวหน้าและการก้าวข้าง ไปดูกันว่าเขามีวิธีการยังไงนะ แล้วคำถามข้อที่2ล่ะ ก้าวเท้ายังไงให้พอดีกับร่างกายตัวเอง ครูรุ้งแอบกระซิบ เราจะยึดนิ้วเท้าที่ยืนเป็นหลัก และไหล่ของตัวเองเป็นหลัก อยากรู้ไปดูกัน วิธีการฝึกการก้าวหน้า เริ่มต้นจากการหาเส้นที่พื้นที่เป็นแนวตั้ง ใช้เท้าที่จะยืนเป็นหลัก ให้นิ้วโป้งทับอยู่บนเส้นแนวตั้งนั้น นำเท้าที่จะก้าวให้ส้นเท้าตรงกับนิ้วโป้ง ทับลงบนเส้นเลยนะคะ การก้าวข้าง เราก็มองหาเส้นเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ขอเป็นเส้นแนวนอนนะ ให้ปลายนิ้วที่จะยืนเป็นหลักยืนอยู่บนเส้นแนวนอนนั้น แล้วใช้เท้าข้างที่เราจะก้าวข้าง ทับลงไปบนเส้นที่อยู่ตรงกับนิ้วหัวแม่เท้าหรือนิ้วโป้งของเรา ระยะห่างนั่นเหรอ ใช้วิธีการวัดจากไหล่ค่ะ ให้ส้นเท้าที่จะก้าวตรงกับนิ้วโป้ง และทับลงบนเส้นนั้นเลย โดยให้ส้นเท้าข้างที่จะก้าวนั้น ตรงกับหัวไหล่ของเรา ส่วนปลายเท้าเฉียงออกด้านข้าง เทคนิคการก้าวเท้า 1. ไม่ว่าจะก้าวหน้าหรือก้าวข้าง จำเป็นจะต้องใช้ส้นเท้าสัมผัสพื้นก่อนเป็นอันดับแรก 2. ถ้าจะก้าวหน้าต้องเปิดส้นเท้าหลังทันที 3. น้ำหนักตัวจะต้องอยู่ที่เข่าข้างที่ก้าวเสมอ 4. ก้นและสะโพกจะต้องไม่บิดทิ้งลงตรงๆเลยค่ะ ไปลองฝึกกันดูนะคะ ครูรุ้งเอาใจช่วย ฝึกได้ตามนี้รำสวยแน่นอน